ที่เหลือทั้งหมดหันหน้ามาค่ะอ่าหันหน้ามาหันหน้ามากลับหลังหันกับหลังหัน
ทั้งหมดกับหลังหัน กับหลังหันเอ๊มาทางนี้
อืม
อ่ะยิ้มหล่อยิ้มสวยนะหนึ่งสองสาม
แล้วก็ไม่เอา
ครับ
อ่าอยู่ตรงนี้แหละไหน น้องสกาย ไอศครีมนี่ทานได้ใช่ไหมลูก อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ
นี่ช็อกโกแลตมันเลย
น้องสกายเป็นเด็กดี ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับ น้องสกายเป็นเด็กดีนะครับ นั่งเรียงแถว สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้อาจารย์น้อตตี้มาทำบุญ แจกอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็แจกไอศครีมด้วย ตอนนี้อาจารย์น้อตตี้กำลังแจกไอศครีมให้กับเด็กๆอยู่นะครับ นี่ครับคือโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมครับ ด้านในโรงอาหารนะครับก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเอามาแจกกับน้องๆนะครับ ก็ได้แจกไปแล้วนะครับ อนุบาลปหนึ่งปสองก็รับประทานไปแล้วส่วนที่อยู่ด้านในก็จะเป็นเด็กโตนะครับ เด็ก อนุบาลนะครับ ชุดเด็กเล็กก็เริ่มมากินไอศครีมแล้วนะครับ อาจารย์น้อตตี้ก็แจกฟรี นี่ครับ เด็กๆต่อแถวอยู่นะครับ อันนั้นคือผอ.นะครับ เสื้อดำใส่กระโปรงสีชมพูเนี่ยคือผอ.นะครับ เนี่ยอาจารย์น้อตตี้ครับ แจกไอศครีม เด็กๆอยู่ ดูนะครับ
อ่ะถือภาพนิ่งให้เด็กหน่อยหันหน้า
เด็กๆมานี่เด็กๆมานี่ใครใครที่ได้ถ้วยไอติมแล้วมาหาผอเร็วมาหาผอค่ะมาเร็ว
อืม
คุณครูผอกับลูกมา
อืม
เก่งมากเลย
อืม
อ่ะที่เหลือทั้งหมดหันหน้ามาค่ะอ่าหันหน้ามาหันหน้ามากลับหลังหันกับหลังหัน
ทั้งหมดกับหลังหัน กับหลังหันเอ๊มาทางนี้
อืม
อ่ะยิ้มหล่อยิ้มสวยนะหนึ่งสองสาม
กดไลค์หน่อยค่ะข้างหนึ่งว่างไหมนี่
ขอบคุณค่ะ
ดัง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 อร่อยไหมคะ
อืม
ไปไปนั่งกินเลยลูกไปนั่งกินอย่าให้หกเนอะ
อนุบาลไปนั่ง
กินแล้วเก็บนะคะ
ไปเร็วหน้าห้อง
จะกินยัง อยากกินอะไร
ครับไอศครีมครับ
เอาแบบ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ ใช่สตรอเบอรี่ผสมกับช็อกโกแลต แล้วก็ไม่เอา
ครับ
ช็อกโกแลต
เด็กพิเศษนะคะ
ช็อกโกแลต
ไปหน้าห้องหน้าห้องเราเลยครับ
ไปนั่งไปนั่งที่หน้าห้องเลยลูก
เบิร์ดครับ
ครับ โอ้ยอย่าอย่าอย่าแล้วก็อยากยุ่ง
เห็นไหม พอรับแล้วนะครับดูเด็กๆรับไอศครีมจากอาจารย์น็อตตี้แล้วก็นู่นค่ะ
หยิบยัง
นี่ เดินมานั่ง ทานไอศครีมกันอยู่ตรงนี้เรามาดู อ่านั่งเรียบร้อยจังเลยไหน อันนี้ น้องสกายใช่ไหม ไม่ใช่เหรอไหนน้องสกายคนไหน
อืมนี่แหละ
อ่า อยู่ตรงนี้แหละไหน น้องสกาย ไอศครีมนี่ทานได้ใช่ไหมลูก อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยครับ
นี่เลย
นี่น้องสกายนี่กินเจนะครับ
บอกว่าอย่าเพิ่งกินไปวิชามานี่
น้องสกายนี่กินเจนะครับกินเจนี่กินไอศครีมได้เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
นู่น
เอาสองก็ได้หนูกินหมดแล้วหนูก็ไปเอาอีกได้นะลูก
ครับเนื้อนี่มันแข็ง
มีเยอะ อันนี้มันแข็ง กินได้ลูกช็อกโกแลต มันโดนเย็นแล้วมันก็จะแข็งนี่ครับ
แข็งจริงด้วย
อะไรนะ
แข็งจริงด้วย
ไปกินด้วยโอ้ อร่อยอร่อย
ช็อกโกแลตมันเริ่ม
น้องสกายเป็นเด็กดี ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ครับน้องสกายเป็นเด็กดีนะครับ
เอ๊ะมือเปื้อน
ไหนมือเปื้อนนะอ๋อเดี๋ยวค่อยไปเช็ดลูกกินก่อน
อันนี้กำลังทำเขากันอยู่เหรอ
อะไรนะ
ตอนนี้กำลังทำเขากันอยู่เหรอครับ
ครับกำลังถ่ายน้องกายอยู่ครับ แต่น้องกายก็ได้ออกนะดูในช่อง YouTube ได้นะลูก
ได้เลยครับ
ครับ
สีเขียว
กินให้อร่อยอร่อยนะลูก คือแต่ละคน ไหนใครหมดก่อนกัน อันนี้ ใกล้หมดหรือยัง
นี่ครับ
นี่ครับ หมดแล้วไปเอาใหม่ ดูนั่งเรียงแถว นู่นทางโน้นนะครับ
ไม่อยากผสม
ขอบคุณครับ ขอบเอาครับขอบมวลมวลครับขอบคุณครับหล่อๆลูก
น้องไม่อยากผสมครับ
ไหว้สวย
เอาช้อนด้วยลูกช้อนด้วยลูกอ๋อ ได้แล้ว
ๆก็จะประมาณนี้
โอ
ถ้าเครื่องถ้าเครื่อ้งเล่นอันไหนที่เขาเล่นนะห้ามเพื่อนแตะใกล้ให้ แน่นอนมาก
เอาอันไหนคะเอาสีเอาสีอะไรคะ
อันนี้จะขึ้นประถมแล้วค่ะพี่พี่ปปหนึ่งปสองปสามแล้วค่ะ
อ๋อฝั่งนี้จะเป็นปหนึ่งปสองปสามเนาะ
ค่ะอนุบาลน่าจะหมดอะอนุบาล
อนุบาลหมด
นี่อนุบาล
ขอบคุณค่ะ
นั่งเรียงอยู่หน้าห้องเรียนเลยนะครับ
เอาจ้า
อาจารย์น็อตตี้ก็ตักให้กับมือตัวเองเลยนะครับมาแจกเด็กๆ
นะหยิบมาซ่อนนะเอาไป
อ่าเพิ่งมาได้ประมาณห้าหกเดือน
มาดูผอ
มาตุลาค่ะ <laughs> โอ้ยเขินอยู่นะคะ
อ๋อ โอ้เป็นหมวยไปหมดเลยเหรอ
ค่ะ
ห้าหกเดือนนะครับ
ค่ะเพิ่งย้ายมาวันที่เอ่อเอ่อวันที่สิบเอ็ดตุลาค่ะมารับตำแหน่งนี้
ครับ ก็ถือว่ามา
เพิ่ง
มามาพื้นที่ตัวเอง
ค่ะเพิ่งย้ายเข้า ใช่ใช่ค่ะเป็น
ครับปกติเราก็เป็นคนที่นามนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คนนามนอยู่แล้วค่ะบ้านเกิดอยู่ยอดแกงเรานี่แหละค่ะ
อ๋อบ้านยอดแกง
คนที่นี่ค่ะก็ได้ดีใจค่ะที่ได้ย้ายกลับมาบ้าน
คนที่นี่ สบายใจเนาะ
ค่ะมาอยู่นี่ก็โอเคค่ะ
ไป เดินทางก็ไม่ไกล
ไม่ไกลค่ะ
นิดเดียวก็ถึง
ค่ะประมาณสิบนาทีถึง
โอ้นั่งกินไอติมตากแดด
จะอยู่นี่เลยหรือเปล่าหรือยังไง
ก็ <laughs> ก็อยู่นี่แหละค่ะยังไม่ได้ไปไหนยังไม่มีโปรแกรมไปไหนเลยค่ะก็อยากอยู่ช่วยๆอยู่
ตอนนี้เนาะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ก่อน ครับ
เด็กๆดูแลเด็กๆที่นี่ก่อนค่ะ
อ่า โดยโดยพื้นเพเด็กเราที่นี่เป็นยังไงบ้างครับเราคล้ายๆกับว่าขาดแคลนหรืออะไรทำนองนั้นเนี่ย
ก็ก็ส่วนใหญ่
มีเยอะไหม
ประถมเนาะคนประถม
แล้วเด็กที่นี่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ค่อยได้อยู่กับผู้ปกครองก็คือส่วนใหญ่จะหมายถึงว่าไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่จะอยู่กับพวกคุณปู่
อ๋อปัญหา อ๋อ
คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานที่อื่น
ค่ะใครทำงานหาเงินให้ให้เด็กๆมากกว่า
คนแก่เป็นคนเลี้ยง
ค่ะเป็นคนเลี้ยงก็จะนี่หน่อย
อ๋อ
ค่ะแต่
เป็นปัญหาไหมครับ
ก็ก็มีอยู่นะคะก็คือด้วยด้วยว่าคือเด็กส่วนใหญ่แล้วก็คือเด็กที่นี่จะเป็นเด็กที่กล้าแสดงออก
อ๋อดี
นะคะเป็นนี่ก็คือไม่ได้ไม่ได้อันนี้อะไร
คือเขาไม่กลัว
ไม่มีปัญไม่กลัวอะไรแต่ว่าเป็นพูดถึงก็คือในเรื่องของครอบครัวคือว่าล่ะค่ะเพราะว่า
อืม อ๋อ
ถ้าถ้าอยู่เด็กอยู่กับพ่อแม่จริงๆเขาก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะก็ก็คือจะไม่ได้คล้ายๆกับไม่ได้ขาดความรักอะไรเนาะ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าอยู่อยู่กับคุณตาคุณยาย ก็ก็รักเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะก็ไม่
คือในบางทีนี่คุณตาคุณยายอาจจะเอาใจมากกว่าพ่อแม่อีกนะ
ใช่ รัก
<laughs> ก็ทำ
รักเหมือนกับทำนองที่ว่ารักรักลูก
ใช่
สมักตาล
ไม่กล้าเออ
รักหลานสมักข้าว
เออแม่นแม่นแม่น
<laughs> เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นใส่นม
จน บางทีไม่ไม่ไม่
นักเรียนนะครับ
หลาย
นักเรียนอนุบาล
กล้าด่าอย่างนี้นะ
ใช่ไม่อันนี้อะไร
เด็กบางทีก็ทำให้เด็กทำให้
ต่อท้ายแถว
ไว้ใจมั่งก็มี
อันนี้ไม่ต่อแล้วครับนี่
อะไรครับนะ
<laughs> ต่อแถว
เอาแทนลูกบอก
ก็ก็ดีใจค่ะที่มีผู้ใหญ่ใจดีอย่างออน็อตกับไอ้น้องน็อตกับน้องปอที่มาช่วยนะคะให้
ครับ
ทำบุญกับเด็กๆวันนี้นะคะก็คือให้อาหารกลางวันมอบอาหารกลางวันให้เด็กๆก็โอเค
ก็เป็น
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็โรงเรียนก็จะมีมาเรื่อยๆก็คือผู้ใหญ่ใจดีทางบ้านเราก็ก็มีก็จะมามอบให้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็คือว่าค่ะ
ออกมา ให้เหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่ว่าก็ห่าง
เรื่องเรื่อง ทุนการศึกษาอย่างเงี้ยครับ มี
เอ่อทุนการศึกษา
มีการมอบไหมสิ้นปี
ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีบริจาคนะคะ จาก เอ่อ ผู้ใหญ่ใจดีบ้างนะคะ
หึ เบิ้ลละบ่
ข้างนอกนะคะแล้วก็มีกองทุนหมู่บ้านที่
อ๋อครับ กองทุน ครับ
เอามาบริจาคด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็จะมีงบของ ของรัฐบาลที่เขาให้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าทางข้างนอกนี่ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะมีผู้ปกครองตัวแทน ผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามามอบให้เด็กๆด้วยค่ะ เราก็จะมอบในกรณีพิเศษไม่ว่าจะเป็นวัน
ครับ
วันไอวันแม่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าค่ะ
วันแม่เนาะวันสำคัญ
วันสำคัญอย่างเงี้ยค่ะ ที่มอบให้เด็ก
อ๋อวันแม่วันสำคัญ
ค่ะ ก็ก็อยากจะให้ ช่วยกันอยู่ค่ะ ในเรื่องของเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ก็ขาดขาดแคลนกันอยู่ค่ะ ในเรื่องของแล้วก็โรงเรียนนี่ก็จะมีปัญหาหนึ่งก็คือในเรื่องของอ่าเครื่อง ไอ ซี ที หรือว่าในเรื่องของคอมพิวเตอร์
อ๋อ
ไหนคนไหนเบิ้ลเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะที่ ยังยังไม่มี
ไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะโรงเรียนนี่ก็คือเคยมีแต่ว่ามันมันเกิดการชำรุดเสียหาย
อ๋อก็คือมันหมดอายุ
บ่เอาเด้อบ่เอาอ่ะ
ค่ะก็เลยอยากอยากมีโครงการโรงเรียนก็มีโครงการอยู่ค่ะว่าประชุมกรรมการสถานศึกษาว่าเราเราจะมีการทำ
ใช้งานไปแล้ว
อ่าของงบประมาณจากผู้ผู้ใหญ่ใจดีก่อนค่ะชุมชน
จากชุมชน เป็นผ้าป่าทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ในเรื่องของ ของในเรื่องของเพราะว่าในเรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างน้อยก็ให้ให้มีให้เด็กได้ใช้ในการจัดทำการเรียนการสอนการเรียนการฝึก